ไปไหนนะ
ตัวข้างบน มีตัวพี่ ตัวใหญ่ดิ
เดี๋ยว เราย้ายหมายดีกว่าเนาะ
ค่ะ
นำหน้านะเดี๋ยวขึ้นก่อนรอน้าก่อนก็ได้
เดี๋ยวน้ำมัน
รออยู่ข้างบนนะเดี๋ยวกลับรถก่อนแป๊บนึง เอาจะเพื่อทำเลย
คาดบอก
นั่น
นั่นนั่น
ไม่โดน
โอ้ประกาศคำ
คิด
เด็กแว้นเด็กแว้น
เด็กแว่นตัวนี้เกิด
ตีบอก พัด ปับ
เดี๋ยวตีเขายามมาก่อนให้มีอาการก่อนเขา
อุ้ยอุ้ย
โอ้กระโดด
โอ้ยไอ้ดี
มันอยู่หัวเจ้านั่น
เอาดิ
เอา
นี่ตัว
ตรงสายที่หาง
สงสัยนี่ละจะตกใจไหมลูก
นั่งลง
ไม่ได้กัดมันไม่ได้ตกปลาจะโดนแต่แล้ว
โอ้ย
ไม่ได้แหบ
สองสามสี่
น้ำหัน กันแค่ขอต่อกันแค่
ปลาเขาเที่ยวเขาออก
โดน
โดนเฟิร์สโดนแล้วเฟิร์ส ฮะเต็มปาก
ของใหญ่
เด็กแว้น
<laughs> ปลาช่อนนะครับผม เด็กแว้นนะครับปลานา เก็บเนี่ยเก็บด้วยเนาะใจบึงเนาะ เก็บไปทำอาหารนะครับตัวนี้ขอเก็บนะครับ นี่ครับ ปลาช่อนเล็กนะครับแต่ว่าอ้วนนะครับผม ทำเค็ม ก็คือตรงนี้ก็คือ สภาพหมายก็คือนานะครับนาน้ำท่วม ลองตีย้ำๆดูครับ กัดผิดไปกัดผิดมาหลายตัวนะครับผม โดนจนได้ครับ
คืออย่างไร
โอเค ศรพิษนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำ ใบน้ำเป็นหนึ่งครับ สุดยอดมากครับ ครับ เดี๋ยวลองซ้ำดูนะครับแต่กี้ได้ไปตัวนึง โอ้พันไป พอเพิดนี่ที
นี่ตีแบบนั้นพวกนั้น คนนี้ไงมึง ที่สองก็ที่สองมันจะตัดตัวได้ก่อน
ว่าเอากล้องหันมาให้อยู่วะ
อัน เอาฟังไงพบ
ออกมาขายทุก
คนมาคอมเมนต์แบบนั้น นี่ขาดีละ
มีอีกมีอีก มีอีกมีอีก ที่ใกล้ๆดิเฟิร์ส
ตอนนี้มันอยู่ข้างสุด
โดนลอยมาเลยเฟิร์ส <laughs> อยู่ไหม งัดลอยขึ้นมาเลยครับ กัดบริเวณที่เดิมเลยนะครับผมตัวที่สองนะครับ กัดตัวนี้กัดที่แรกกัดผิดนะครับผมแล้วผมก็ตีย้ำไปประมาณ 2-3 ไม้นะครับ งัดกระเด็นขึ้นมาเลย แต้มสอง หน้านี้เด็ดเลยครับผม ลุยต่อศรพิษนะครับแต้มที่สองครับ สุดยอดครับ ตรงไหนปลาชุมๆขอตีด้วยหน่อย วันนี้ ลุยปลานานะครับเหมือนเดิม โอเค คือป่ะ คือ วันนี้เจ้าถิ่นพาเข้าหมายนะครับสวัสดีครับ <laughs> อายด้วย เอาลองตัวนี้ดีกว่า ตีได้คนนะ
ตรงพี่ตียังเหรอตรงพี่ตียัง
ยัง
ต้องไม้หนีไหมอ่ะ
ไม่ได้ไปเลย ที่ไหน
ข้างหน้า
ตีก่อนตีนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ตรงนั้นอ่ะโห พี่ผมเป็นนักตกปลาเหมือนกัน
เหรอ
ได้6 ตัว 7 ตัว
นั่น โดน
หายไปอ่ะ
อย่ากระตุก ใจเย็น อย่าเพิ่งลงน้ำนะไม่เอา กัดเลยอ่ะปลาชุมจริงว่ะ
ตรงนี้ปลา กินดีเลย
นาเนี้ย
เว้ย
อย่าเพิ่งลงนะ ดึงขาดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูดึงให้มันขาดไปเลยก็ได้
ดึงให้ขาดเลยเย็นๆก็ลงไป
เปลี่ยนตรงไหนเดี๋ยวค่อยลง
ขาดเลยไม่ขาดด้วย
ไม่ขาดไม่ได้หลีก
เดี๋ยวว่าเกาะแล้วค่ะ
โดนอีกแล้ว โอ้ เต็มๆครับผม กัดใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้แต้มที่3นะครับ ปลาช่อนท้องนานะครับผมนี่ เป็นแต้มที่3ตัวนี้ขอเก็บนะครับผมใช้ไม่โตมากได้ไป 2-3 ตัวครับนะเก็บไปทำอาหารครับผม Newกบยางศรพิษนะ หมายสภาพหมายเป็นท้องนานะผมน้ำขึ้นใหม่นะครับกัดดีมากๆครับผม เจ้าถิ่นพาเข้าหมายวันนี้ โอเค ลุยต่อครับศรพิษ สุดยอดครับ